โอเคสวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อวรรณนิพรนิ่มนวลค่ะ
โอเคมาจากไหนจ๊ะเนี่ย
มาจากบางกรวยค่ะ
บางกรวยนนทบุรีเนาะเออ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์โควิดเราต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะครับนะครับใส่หน้ากากล้างมือให้สะอาดเนาะวันนี้อาการที่มาหาหมอเนี่ยมีอาการเป็นอะไรมา
ใช่ค่ะ ค่ะ ปวดเข่าค่ะ
ข้างไหนครับ
ข้างขวาค่ะ
อ๋อข้างขวาเลยใช่ไหมครับอาการมันเป็นยังไงพี่เล่าให้ฟังนิดนึง
ใช่ งอเข่าไม่ได้
งอไม่ได้เนาะอืมโอเค
ค่ะเวลานั่งยังไงก็ต้องยืดขาอย่างนี้ตลอด
โอเคครับแล้วแล้วไปหาคุณหมอมาหรือยังอะพี่
ค่ะ ไปมาแล้วค่ะที่โรงพยาบาล
คุณหมอว่าไงบ้าง
หมอบอกว่าเอ็นข้อกล้ามเนื้ออักเสบกับข้อเข่าเสื่อมแบบน้ำในข้อเข่าแห้ง
แล้วเขาแนะนำวิธีการรักษายังไงครับ
เขาแค่ให้กายภาพ
แล้วดีขึ้นไหม
ดีขึ้นตอนใหม่ๆตอนที่ไป <laughs> แล้วก็เหมือนเดิม
ครับ อ๋อเหมือนเดิมอีกแล้วอาการที่พี่เป็นเนี่ยปวดเข่าและงอเข่าไม่ได้เนี่ยเป็นมานานหรือยังครับ
ค่ะ เป็น เป็นจริงๆเลยที่ฮออะไรไม่ได้เลยประมาณสามเดือนเนี่ยแหละค่ะ
ประมาณสามเดือนเนาะ
จ้าแต่ที่เป็นเล็กๆน้อยๆมาเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วเกือบทั้งปี
อืม อ๋อไปหาคุณหมอมาแล้วเนี่ยคุณหมอเขาก็บอกว่าเอ่อให้กายภาพ
ใช่แล้วเขาก็ให้ยาเกี่ยวกับเอ็นอักเสบอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม ครับผม
จ้ะ
อาการก็
ทุเราตอน <laughs> ตอนนั้นพอหลังจากนั้นก็กลับมา
อ๋อ โอเค
สภาพเดิมค่ะ
สภาพเดิมนะตอนนี้อาการที่เป็นก็คือมีปวดไหมครับทางด้านเข่าด้านขวาไม่ปวดไหม
ปวดค่ะ
ปวดด้วยใช่ไหมครับ
จ้ะยิ่งตอนกลางคืนอาจจะปวด
หรอ
พลิกตัวนี่ปวดเลย
พลิกตัวปวดเลยอืมตอนนี้อากงอเข่างออะไรไม่ได้นั่งงอเข่าไม่ได้
ใช่แต่แต่ถ้า จ้ะ
อืมยกขายกเข่าขึ้นมาก็ไม่ได้ต้องใช้แขนช้อนขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
ยกยกอย่างเงี้ยยกได้แต่ว่าพอนั้นมันมันจะปวดในนี้
อ่า อ๋อมันจะปวด
จ้ะแต่เวลาถ้าเราเดินไปไหนก็แล้วแต่แต่เราจะไม่สามารถเดินแบบงอปกติได้
อืม ครับ
ต้องเดินเหมือนคนขายื่นอยู่ข้างหนึ่งอ่ะ
อ๋อ เหมือนกับกระเพกกระเพก
ใช่ค่ะ
อ๋อเอาอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลุกลุกให้หมอดูนิดนึงลุกขึ้นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเดินไปทางนู้น
ไม่สามไม่สามารถงอเหมือนข้างนี้ได้
อ่าผมขอดูหน่อยอ่าเดินไปเลยครับเดินไปทางประตูเลยครับผมขอเอาเอาเอาเท่าที่ได้พี่ไม่ไม่ต้องแรงอ่าเดินไปเลยครับเดินตรงไป ผมขอดูทรงเดินนิดนึง
เดินแต่ข้างนี้ได้ปกติแต่ข้างนี้มันจะ
อ๋อต้องค่อยๆเดินงอไม่ได้ใช่ไหมครับอ่าพี่เดินเดินมาหาผมเลย
ใช่ พองอแล้วมันจะปวดในข้อเข่า
โอ้โหเออเออเออ
มันต้องท่านี้
อ่าโอเคหันกลับไปเลยครับอ่า เออ โอ้โหเดินทรงเดินเหมือนกับเออเหมือนกับคนอ่าหยุดเดินนะครับเหมือนกับคนที่ขาเนี่ยข้างหนึ่งเนี่ย ปวดแล้วมีปัญหามันก็เลยกระเพกแต่อีกข้างหนึ่งไม่เป็นไร
ใช่ ปกติจ้ะ
ระวังอีกข้างหนึ่งมันจะเป็นนะพี่เพราะว่าอีกข้างหนึ่งมันต้องไปแบก
มันมันเริ่ม มันมันรับน้ำหนักข้างนี้แล้ว
ใช่
ใช่
อีกข้างหนึ่งเริ่มเป็นยัง
มันนิดนิด
อ๋อเริ่มเป็นนิดๆอ๋อเริ่มมีอาการนิดๆแล้วอ๋อโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้
เริ่มมีอาการ จ้ะ
ผมจะเคลียร์ให้ทั้งสองข้างเลย นะครับขาทั้งสองข้างเพราะว่าผมจะเคลียร์ให้พี่ข้างเดียวไม่ได้
จ้ะ ค่ะ
เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าพี่
เพราะพี่เดินกระเพกอยู่
ใช่เพราะพี่มันกระเพกอยู่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว จะจัดการให้เดินแบบนางแบบไปเลยดีไหม
ค่อยทีทีละขั้นตอน
เดี๋ยว <laughs> อ่าเอาทีละขั้นตอนใช่ไหม
เพราะว่ายังไงก็ต้องมาหาหมออีกอยู่ดีถ้าทีเดียวหายเลยมัน
อ่า โอเค อ่าก็เดี๋ยวต้องลองดูเพราะเดี๋ยวเจตนารมณ์ของเราก็คือว่าเราเป็นหมอเนี่ยเราต้องการรักษาให้ผู้ป่วยหายอาการดีขึ้นอยู่แล้วเจตนาของผมนะครับคืออยากให้พี่หายเร็วๆอยู่แล้วเจตนาผู้ป่วยก็เหมือนกันเขาอยากหายเร็วเลยแต่
อ่า ไม่
วิธีการรักษาเนี่ยเราก็ต้องรักษาดูเรื่องสภาพร่างกายด้วย
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวหลังจากรักษาตรงเนี้ย เรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง
ประเมินผลอีก
โอเคครับเมื่อกี้หลังจากรักษาไปหนึ่งชั่วโมง
ได้ครับโอเคครับ
อาการที่เป็นเป็นไงบ้าง
ขาจากงอไม่ได้งอได้ ยกได้
อ่ายกได้ทุกทียกยกต้องทำไงอ่ะ ต้อง
ต้องใช้
ใช้อ๋อใช้มือจับ
มือช่วย
ตอนนี้ไม่ต้องยกแล้วไม่ต้องใช้มือจับแล้วนะไหนยกให้ดูดิ
ใช่ค่ะค่ะโยก
ยกได้ แล้วเมื่อกี้เดินมายังกับแบบ กระเพกกระเพกเป๊ะๆอ่ะเดินให้ผมดูเป็นไงบ้างเดินเลย
เป๋
อ่ะเดินเลยเดินเลย โอ้โห เดินยังนางแบบเลยนะพี่ เฮ้ย เฮ้ย การเดินเป็นไงบ้างพี่อ่ะ
ว่า
อ่ะเดินมาเลย
เดินได้ปกติแล้ว
อ่ะเดินไป เออ โอเคหันหน้ามานิดนึงครับ เมื่อกี้ตอนมาหามาหาผมตอนแรกกับตอนนี้ต่างกันเยอะไหม
เยอะ
เหรอ
ค่ะ
แล้วตอนแรกที่มาคิดว่าจะเดินได้แบบนี้ไหม
ไม่คิด
ไม่คิดใช่ไหมเอออันนี้คือ
ค่ะ
รู้สึกความรู้สึกเป็นไงบ้างพี่รักษาแล้วรู้สึกเป็นไง
ก็ดีใจที่ได้ตัวนี้ได้ดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะเลย
ได้เดินได้ใช่
ไม่คิดว่ามันจะ
กลัวจะเป็นพิการด้วยซ้ำ <laughs> ใช่
เหรอ นะครับรักษาดีขึ้นแล้วยังไงกลับไปเนี่ยเอ่อถ้าการบริหารหรือว่ายังไงเนี่ยต้องไปดูแลตัวเองด้วยแล้วเดี๋ยวยังไงอีกอาทิตย์นึงมาเจอกัน
ค่ะ
หายแน่นอน
จ้ะ
นะครับโอเคขอบคุณครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ